ก็ใช่แล้วค่ะ ปลาสวยงาม
อ
นะคะอ้าว
ืม
สวยงามขนาดไหน และมันเป็นอาชีพที่ทำเงินทำทองให้กับพี่ศักดิ์ชัยนะคะ แล้วก็พี่เนินหุยสองสามีภรรยาค่ะเห็นไหมแกเลี้ยงแบบโอ้โห ศักดิ์ชัยฟาร์มค่ะที่บ้านโป่งราชบุรี ฟาร์มแกใหญ่โตมโหฬารมากเลยนะคะ รับรางวัลดีเด่นเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติมาแล้วเรียบร้อย ประจำปีนี้เลยสดๆร้อนๆในสาขาอาชีพเพาะเลี้ยงปลาสวยงามและพันไม้งามด้วยนะคะ
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการยึดอาชีพมากว่า 20 ปี แกใช้พื้นที่เนี่ย30
อืม
กว่าไร่นะคะคุณผู้ชมไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ
อืม ครับ
จนกระทั่งแกสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้
อืม
พี่ศักดิ์ชัยแกบอกว่าแกเลี้ยงมาตั้งแต่ปี 40 ถ้านับถึงตอนนี้คือ 26 ปี
โอ
เพ้ราะฉะนั้นแกจะแนะนำได้เลยค่ะว่าถ้าใครจะเลี้ยงปลาสวยงามเนี่ยแนะนำเลย พันธุ์ฮอลันดาหัววุ้น เช่นสามสีหรือแพนด้าคนเลี้ยงปลาคงรู้จักนะ อันนี้เลี้ยงเลย นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยปลาไอ้บรรดาฟาร์มในต่างประเทศนะคะเขาก็อยากได้เกรดดีๆหน่อยเกรด A เกรด 2A อย่างเงี้ยค่ะ เลี้ยงให้มันได้ จะได้ตังค่ะ ได้ตังค์แน่ๆเลยนะคะ โอ้สวยจริง สวยแบบหลงไหลเลยอะค่ะ สวยแบบสวยมากอะ
อืม นี่ไงเขาถึงเรียกปลาสวยงามเนาะ
ของแกถึงแพงเนาะ
แล้วก็มองดูสิครับก็
แกราคาแก500 ถึง 2,000 ต่อตัวนะ
หน้าเขาก็เหมือนการ์ตูนเนาะ
หัววุ้นหัววุ้น
เออเดี๋ยว
หัววุ้นค่ะพี่เขาเรียกหัววุ้น
เดี๋ยวมองหน้าตรงๆนะเหมือนเด็กน้อย
<laughs> ตาเป็นไง
นะครับ
ตาปนๆหน่อย
เออ
ดูเพลินดูเพลินแค่นั่งจ้องตาก็เพลินแล้ว
แม่ สมมตินะว่าเราเอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้มลงไปเนี่ย
คุณกำภู
ฮะ
<laughs> ไม่ได้
นั่นน่ะสิมันจะกินลงไหมอะ
ไม่ได้
ไม่น่าเนาะ ครับ
นี่คือความภาคภูมิใจ
หรือใครจะกินได้เหรอ
เนาะของคนเลี้ยงคือถ้าเลี้ยงได้สวยงามขนาดนี้พี่เอ้ย
อืม ครับ
รับทรัพย์ไม่รู้ตัวละค่ะ
โอ้โห
เนาะแกก็บอกว่าตอนนี้แกมีอยู่ประมาณบ่อละ800ตัวนะคะและถ้าเป็นบ่อใหญ่เรียกว่า ขุนปลาใหญ่เนี่ยแกก็จะปล่อยสัก500ตัวมีบ่อดินมีบ่อซีเมนต์ครบเอาตะข่ายล้อมรอบป้องกันศัตรูพืชศัตรูสัตว์สิเนาะเทคนิคก็คือไม่ปล่อยลูกหลานปลาเยอะเกินไปนะคะไม่ให้มันไปเบียดกันเยอะมันจะโตไวค่ะนะคะขนาดสักประมาณ 3.5 ถึง
อืม ครับ อืม เอา เดี๋ยว
4 นิ้วก็ได้แล้ว
ถ้าเบียดกันเยอะทำไมจะโตไวอ่ะ
ไม่ให้เบียดกันเยอะค่ะไม่ให้เบียดกันเยอะ
อ๋อ
มันจะได้โตไว คุณฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ให้เบียดกันเยอะ
ใช
มัน่จะได้โตไว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อาหารก็ให้วันละ3 มื้อ
อืม
เลี้ยง5 เดือนเท่านั้นเองนะคะลูกค้ามีทั้งเอเชียมีทั้งยุโรปด้วยนะ
ครับ กินอาหารนี่เท่าเราเลยนะสามมื้อเท่าเราเลยนะ
แล้วกินครบ5 หมู่เหมือนพี่ไหม
เออเช้ากลางวันเย็นไหมเนี่ย
ใช่ใช่
ปลาเนี่ยกินอาหารสามมื้อเลยเหรอ
กินตลอด
ถูกหลักอนามัยขนาดนั้นเลยเหรอ
เป๊ะ
หมอที่ไหนบอกเนี่ย
ฮะหมอปลา
หมอปลา โอ้โห
โอ้ย
เหลือเชื่อ
คุณกำภูดิชอบพาเขว
ครับ เอาก็จะรู้ไงว่าเขามากินอาหารสามมื้อผมไม่เคยเลี้ยงปลาแล้วให้อาหารสามมื้ออ้าวนี่คุณเคยไหม ส่วนใหญ่เราให้แบบ
ฮะ
เอาอย่างมากสุดนะเช้ากับเย็นนะ
แต่สวยจังเลยค่ะอยากได้ตัวดำหางขาวอะเนาะ
เนี่ยตัวนี้เหรอ
ไม่ตัวเมื่อกี้ตัวดำหางขาวตัวนี้
ตัวละแพงไหมอ่ะคุณรัชนี
ก็สวยสวย แกขายไม่แพงค่ะตัวละ 2,000 เองค่ะ
เอาไปปล่อยลงบ่อปลาไอ้ปลาบึกเราไหม
ปลาบึกจัดไป
นะฮะ
ปลาบึกไม่กิน
ปลา เออ
อ้าวเดี๋ยวฟังพี่ศักดิ์ชัยนะคะ
เริ่มตั้งแต่ปี 40 นะครับแล้วก็สามารถที่จะเพาะเลี้ยงปลาได้แล้วก็สามารถขายได้ผมใช้เวลาประมาณ 2 ปีนะครับแล้วก็ประมาณปี 42 43 ครับ เริ่มจากนั้นมาจนถึงปัจจุบันก็ประมาณ 26 ปีครับ เลี้ยงยากไหมปลาทองถือว่าเป็นการ ปลาที่เลี้ยงไม่ยากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องศึกษาเรียนรู้กับเขาสักพักหนึ่งนะครับเมื่อมีความรู้ก็สามารถเลี้ยงได้ไม่ใช่เรื่องยากครับ
ไม่ยากค่ะพี่กำภู
ต้องมีความรู้
เลี้ยงไม่ยากเท่าน้องหรอกค่ะ
อืม
น้องกิฟเชอรี่น้องวาย
อืม
<laughs> เลี้ยงยากกว่าเยอะเลยค่ะ นะคะ
โอ้กินอาหารสามมื้อเลยนะ
ค่ะก็
เออ
ลองดูนะคะมีอะไรก็ลองปรึกษาทางประมงจังหวัดราชบุรีได้นะคะ
ครับ อืม
ทางประมงจังหวัดคุณอำนาจจันทร์ขาวขำแกบอกว่าทางจังหวัดเน้นย้ำให้เกษตรกรขึ้นทะเบียนฟาร์มด้วยนะคะเพื่อจะได้รับการช่วยเหลือตามระเบียบกรณีที่มีภัยพิบัติน้ำท่วมภัยแล้งโรคระบาดอะไรก็แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นจังหวัดราชบุรีตอนนี้ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะที่มีการเลี้ยงปลาสวยงามกันเยอะโดยเฉพาะปลาทองหรือว่าเป็นเมืองหลวงของการเลี้ยงปลาสวยงามเลยก็ว่าได้ท่านสนใจจะเข้าไปดูงานนะคะติดต่อสอบถามได้ที่เพจ
อืม ครับ
เฟซบุ๊ก ศักดิ์ชัยฟาร์ม
อื
Golden Premium นะคะ
ม ครับ อ่ะท่านผู้ชมครับอันนั้นก็เรียกว่าสำหรับคนที่ชอบแนวความสวยความงามเนาะ
ค่ะ
ก็มีอาชีพทางด้านการเลี้ยงปลาสวยงามนี่ก็ได้นะครับหรือบางคนอาจจะไม่ค่อยถนัดนักนะฮะปลาดูเขาบอบบาง
อืม อืม
นะครับดูกลัวว่าเราจะ รู้ไม่ถึง
ต้องไปเลี้ยงอะไรดีอะ
ก็มีครับ
อะไรฮะ
แมงสะดิ้ง
ไม่บอบบางกว่าเหรอ
บอบบางหรือเปล่าไม่รู้แต่เงินน่ะหนาด้วย
เออ
ถ้าใครเลี้ยงแมงสะดิ้งได้เขาบอกรายได้ดีเลยนะครับ
ไม่พอขายว่างั้น
ที่ Pastel Healthy Farm นะครับซึ่งเป็นฟาร์มเลี้ยงจิ้งหรีดแล้วก็แมงสะดิ้งรายใหญ่นะครับ พื้นที่บ้านแสนต่อตำบลบัวใหญ่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ เป็นของคุณพี่หนูค่ายนะครับ เขาก็กำลังนี่ฮะ
อ
นี่คือเรียกว่าแมงสะดิ้งนะครับ
ืม เป็นบ่อเหมือนกันเนาะ
อันนี้คือโตเต็มวัยแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ
อย่าหวังให้มันโตกว่านี้นะครับ
้ เพราะว่ามันคือแมงสะดิ้ง <laughs> เฮ้ย
เพราะว่ามันแมงสะดิ้งมันไม่ใช่แมงสาบครับ ถ้าแมงสาบกับที่โตกว่านี้อยู่กับพี่น้อง
คุณก็เปรียบเทียบอะไรที่มันกินได้หน่อยสิ
เอา ครับแมงสาบกินไม่ได้ครับแต่แมงสะดิ้งอร่อยครับ
อืม
แล้วแกบอกว่ากิ๊กเนี่ยทำงี้นะ
อืม
แกมีรายได้เลี้ยงครอบครัวปีละแสนกว่าบาท เพราะไอ้เจ้าตัวเล็กๆพวกเนี้ย
ปี โอ
นะค้รับพอมันโตเต็มวัยก็เนี่ยฮะจับใส่ถุงเนี่ยครับ
เออ
แล้วไปไหนครับ
ไปไหนคะ
ก็ไปส่งตลาดสดครับร้านค้าร้านอาหาร
อืม อืม
ลูกค้าที่เขาชื่นชอบชั่งกิโลแล้วครับ
อืม
ไปแล้วสักพักก็ไปเที่ยวตลาดแล้วครับ
อืม
นี่ คุณพี่หนูค่ายบอกว่าการเลี้ยงแมงสะดิ้งหรือว่าจิ้งหรีดก็เรียกนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ปัจจุบันมันมีหัวอาหารสำเร็จรูปจำหน่ายเป็นสูตรเฉพาะตั้งแต่ระยะฟักตัวไปจนถึงช่วงออกไข่
อืม
ทำให้การเลี้ยงเนี่ยเป็นระบบนะครับควบคุมคุณภาพได้ดีแล้วก็ทำให้สามารถสร้างรายได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เต็มที่นะครับเพราะว่าความต้องการแมลงทั้งสองชนิดนี้มีมากนะครับลูกค้าหลายรายก็สั่งจองล่วงหน้าแล้วด้วยนะครับ ถ้ามันโตพร้อมขายก็จะโทรแจ้งลูกค้ามารับนี่
อ
ก็ง่ายๆแบืบนี้เลยนะครับ
ม
แกมีทั้งระบบขายปลีกขายส่ง ถามว่าราคาเท่าไหร่ครับเลี้ยงแล้วคุ้มไหม ก็ขายกิโลละ100 ถึง 120อะครับ แล้วก็จิ้งหรีดก็เลี้ยงด้วยนะคุณรัชนี ขายที่ร้องเสียงจี้จี้นั่นคือจิ้งหรีดนะฮะ
มันคนละอันนะใช่ไหม
จิ้งหรีดใช่ครับ
คนละอันกับสดิ้งนะ
แมงสะดิ้งก็แมงสะดิ้งครับจิ้งหรีดก็ตัวใหญ่ขึ้นมานิดนึง นะฮะราคาของจิ้งหรีดจะอยู่ที่120 บาทต่อกิโล แต่ว่าถ้าเป็นราคาขายปลีกนะคุณรัชนีนะ
เท่าไหร่คะ
150 ถึง
อื
200ไอ้ที่ผมพูดตอนแรกเนี่ยคือราคาขายส่งนะ
ม อื
ไม่ธรรมดานะครับ
ม อ
ไม่ธรรมืดานะ
ม
ถือว่าแล้วปีนี้นี่จิ้งหรีดตัวนี้เป็นตัวเนี้ย
อ่าใช่ใช่
เป็นตัวจิ้งหรีดนะครับ
อืม
นี่แหละฮะก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจตอนนี้ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลประสบการณ์เลี้ยงนะครับหรือก็มองว่ามันเป็นอาชีพที่น่าสนใจนะฮะ ก็ดีสัตว์ คือเถาสองชนิดเนี่ยมันก็กินเนี่ยฮะ อาหารของมันก็พวกพืชคุณรัชนี
เป็นใบ
มันกินพืชนะครับเพราะฉะนั้นความปลอดภัยมีสูงพอไปเป็นอาหารของมนุษย์เนี่ยก็เต็มไปด้วยโปรตีนแล้วครับ
พืชใบ อืม คือถ้าพืชก็ต้องเป็นพืชปลอดสารด้วยนะเขากินสารพิษไม่ได้เขาตายก่อนเรา
ใช่ปลอดสารด้วย ตายเลยครับ
เออ
ตายเลยครับ นะฮะสิ่งเหล่านี้เนี่ย
นี่ก็แปลก
sensitive มากนี่อ่อนไหวมากต่อเรื่องของสารเคมี
อืม อืม เซนซิทีฟว่าสั้น
sensitive แปลว่าอ่อนไหว
ค่ะ
โทรศัพท์สอบถามได้นะครับอยากได้ผลผลิตหรือว่าอยากได้ความรู้
ค่ะ
อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์อะไรพวกนี้นะฮะ 080 766 1808 นะครับโทรไปได้เลย
อืมค่ะนะคะ